สวัสดีครับ FC ของน้องต้นข้าวทุกท่าน หลังจากจบการแสดงคอนเสิร์ตขอบคุณแฟนเพลงครั้งที่1น้องเข้ามาบอกขอขอบคุณทุกการสนับสนุนคอนเสิร์ตต้นข้าวขอบคุณแฟนเพลงครั้งที่1จากนักเรียนร้องเพลงเพื่อหาเงินจุนเจือครอบครัวสู่ความฝันการอยากมีเวทีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเส้นทางสู่ความฝัน จะดำเนินการต่อไปอย่างไรฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ ผู้สูงอายุบางท่านอาจไม่คุ้นเคยกับการใช้งานสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ททีวีรวมถึงการเข้าถึงแพลตฟอร์มไลฟ์สดต่างๆ เช่น YouTube Facebook หรือแอปพลิเคชันเฉพาะของงานนั้นๆ ยังไงก็ฝากถึงผู้จัดในครั้งต่อไปก็หาวิธี support กลุ่ม FC ผู้สูงวัยด้วยนะครับ ซึ่ง FC ของน้องต้นข้าวส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยซะมากกว่า การทำความเข้าใจถึงปัญหาเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถสนับสนุนให้ผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงและเพลิดเพลินกับการชมคอนเสิร์ตไลฟ์สดได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนผู้สูงวัยบางท่านก็สามารถเข้าถึงไลฟ์สดได้แต่ก็น้อยกว่าผู้สูงวัยที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เรามาดูการแสดงความคิดเห็นจากผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเข้าติดตามในช่องไลฟ์สดแบบกลุ่มปิดได้ ฝากทีมงานด้วยนะครับ ถ้าจัดครั้งต่อไปหาวิธีง่ายๆหน่อยนะครับ เพราะแฟนเพลงอายุเยอะๆกันส่วนมากทำรายการไม่เป็น คิดใหม่นะหลานต้นข้าวพ่อว่าเท่ากับปิดตัวเองแฟนเพลงจะหายหมด FC ก็จะหายหมด ทำแบบนี้จะทำให้น้องเสียแฟนเพลงอีกเยอะเลยนะครับ เอาแน่ๆยังมีพ่อแม่แม่อีกเยอะที่อายุมากแล้ว ไม่เป็นโซเชียลสมัยใหม่ ก็เอาเป็นว่าเพราะพ่อแม่แม่ทั่วประเทศที่ติดตามน้องต้นข้าวอดดูแค่นี้จบคนแก่แล้วขั้นตอนซับซ้อนเกินไปคือทำไม่เป็นแฟนเพลงของน้องต้นข้าวมีแต่อายุมากๆทั้งนั้นเสียดายสูงวัยอดดูกดดูเลยไม่ต้องดูจบกัน คนไทย 20 ล้านคนจะไม่ขอบคุณเลยเหรอครับน้องต้นข้าวจะขอบคุณแค่ 3,000 ถึง 4,000 คนแค่นี้ครับนอนดีกว่าครับเล่นไม่เป็นโซเชียลครับขอบคุณครับคงเบื่อไปอีกนานยุ่งยากมากตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็ยังสมัครไม่ได้ทำไม่ได้เพราะไม่มีแอปธนาคารเสียดายมีปัญหา call center มากไม่ได้เสียดายหรอกเงิน129 บาทอยากเป็นกำลังใจให้น้องเหมือนกันเริ่มทำให้พ่อพ่อแม่แม่เสียความรู้สึกแล้วในเมื่อผลประโยชน์มันเข้ามาเกี่ยวข้องจนเกินพิกัดเสียดายเข้าไม่เป็นเลย FC จากลำปางขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวปังๆนะลูก ตามองแล้วงานนี้เหมือนปิดกั้น FC ผู้สูงวัย 50 ขึ้นไป FC พ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศมันเป็นยังไงยังไงอยู่นะเป็นห่วง FC เพราะพ่อแม่แม่จังผู้ที่ให้กำลังใจตั้งแต่หนูต้นข้าวเข้าวงการร้องเพลงอายุ 6 ขวบจนมาเข้าร้องเพลงชิงทุน 12 ปีสนับสนุนหนูต้นข้าวตลอดลูกอยากเห็นอนาคตของหนูต้นข้าวไปให้ไกลแต่เป็นตัวของตัวหนูเองอิสระมากกว่านี้ FC พลังเงียบของหนูต้นข้าวมีทั่วประเทศลูกนี่เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนหนึ่งของ FC ผู้สูงวัยที่ไม่สามารถเข้าชมคอนเสิร์ตไลฟ์สดกลุ่มแบบปิดของต้นข้าวขอบคุณแฟนเพลงในครั้งนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับผู้จัดคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวขอบคุณแฟนเพลงในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องต้นข้าวที่สามารถเข้าชมคอนเสิร์ตขอบคุณแฟนเพลงได้ในครั้งนี้ก็แสดงความคิดเห็นขอชื่นชม ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ดีมาก และถ้ามีการจัดครั้งต่อไปก็จะขอติดตาม ให้กำลังใจอีกต่อไป ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องต้นข้าวทั่วประเทศสามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ปราณี หลั่งไหล หนูขอ ฝากน้ำต้นข้าวเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป